สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม WangZiJao นะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกโค้ดนะครับผมผู้โชคดีของเราจากกิจกรรมนี้เลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็เป็นเพจเรามีผู้ติดตามทั้งหมด 5 คนแล้วก็ถูกใจ 5 คนนะครับ ปกยังไม่มีนะครับ รอก่อน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคือ Discord นะครับผมตอนนี้ก็กำลังมี Discord แล้วนะครับผมก็ทุกคนก็สามารถเข้ามากันได้นะครับกำลังสร้างยังไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าทุกคนก็จะเป็นรุ่นบุกเบิกนะครับผมอ่ะเรามาดูกิจกรรมกันเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยกิจกรรมของเราคือ whocall ฟรีนะครับอันนี้ก็เป็น EP ที่ 1 ในการแจกของนะครับผมรอบนี้เราประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันเลยนะครับผมเราประกาศชื่อผู้โชคดีวันที่ 25 แต่ว่าวันนี้วันที่เอาละครับตอนนี้เนี่ยเวลาก็ประมาณตีเที่ยงคืนวันที่ 26 พอดีนะครับผม26 ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมก็คือเลยมานิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะผู้โชคดีเนี่ยมันเหมือนถูกล็อกไว้แล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยมีคนถูกใจเพียงแค่มี WangZiJao กับเทสก็คือผมเองแล้วก็คนนี้นั่นเอง แต่ว่าเรากดไปดูนะครับผมก็คือเขาน่าจะแชร์แล้วแหละนะครับผมแล้วก็ไม่รู้แหละถึงแชร์ไม่แชร์เราก็ต้องแจกนะครับ เพราะว่ามีอยู่คนเดียวนะครับผมเขาก็ทำการแชร์ไว้นะครับผมนี่ฮะก็คือก็ตามกติกาเนาะแล้วเขาก็พิมพ์ว่าอะไรนะ whocall อยากได้ whocall พรีเมียมฟรีเมื่อไหร่ให้นึกถึงเรา WangZiJao เลยนะครับผมว่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็จะแจกคนนี้นะครับผมเราก็จะทักไปเลย แต่ว่าไม่มีปุ่มทักนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมก็หามาสักพักแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเพจผมทักไปไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครรู้ตัวว่าเป็นคนคนนี้นะครับผมก็คือเราจะเปิดชื่อเฟซไปเลยนะครับผมในที่นี้ คนนี้เนี่ยก็คือโอชื่ออะไรนะออทวาบีจิราพลานะครับผมน่าจะประมาณนี้แหละก็คือให้เนี่ยสามารถทักเข้ามาหาทางเพจได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมกดปุ่มทักไปไม่ได้นะ น่าจะจีรีพารานะครับผมแล้วก็ตอบกลับเลย ต้องพิมพ์ไปว่าอะไรดีอ่ะยินดีด้วยเอาละครับผมก็พิมพ์ไปว่ายินดีด้วยคุณเป็นผู้โชคดีคุณที่รับโค้ด55แล้วก็รีบติดต่อมาเลยนะครับผมโอเคไปที่5นี้ แล้วก็กดไปเลย ไม่มีอะไรมากนี่ก็คือเป็น EP แรกนะครับแล้วก็กดไปเลยนะครับผมปิ้งไม่รู้ว่าจะทักมาไหมนะทุกคนถ้าเกิดไม่ทักมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนโค้ดทิ้งไว้ข้างล่างนี้ไปเลยนะครับผมแจกทิ้งไว้ตรงนี้ไปเลยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ EP แรกนะครับก็หวังว่าจะมี EP 2 3 4 แล้วก็ 10นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แล้วก็โอทาวาบิกิบาร่านะครับผมก็ทักมาด้วยนะจ๊ะ